ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับการให้ที่ดินนะครับ การให้ที่ดินนี่โดยมาก ก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ให้ที่ดินนะให้ที่ดินแก่ลูกบุตรหลานอะไรประเภทนี้ คือโดยมากผู้ให้ก็จะหวังว่า ผู้รับการให้ผู้ได้ที่ดินไปจะดูแลผู้ให้ ในยามแก่ชราหรือในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ให้อยู่ดีกินดีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่อาจจะเกิดปัญหาว่า ในส่วนของคนให้นี่ให้ไปแล้วปัจจุบันไม่มีทรัพย์สินอะไรแล้ว แล้วก็ ผู้รับการให้ก็ไม่ได้มาสนใจใยดีไม่ได้มาดูแลอยู่ อันนี้ก็จะเกิดปัญหา หลายคนสอบถามว่าทำอย่างไรในเมื่อให้ที่ดินเขาไปแล้ว อยากได้คืนจะทำยังไง อันนี้ตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมายมาตรา53 531นะเอาง่ายๆมาตรา531กำหนดไว้ในกรณีที่ อยากได้คืนนะครับ อยากได้คืนนี่มีอยู่3เหตุเขาเรียกว่าเพิกถอนการให้นะเพิกถอนการให้คืนนี่ มีเหตุที่จะสามารถที่จะฟ้องร้องได้อยู่3เหตุนะในส่วนของเหตุหลักๆนี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย ผู้ให้ ถูกทำร้ายร่างกายจาก ผู้ได้รับการให้ หรือในส่วนของหมิ่นประมาท ด่าทอให้เสียชื่อเสียงอย่างร้ายแรงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ในส่วนของที่3นี่ก็บอกปัดไม่ส่งมอบสิ่งของไม่มอบเงินให้ในลักษณะที่ เอาไว้ใช้ประทังชีวิตนะในยามที่ผู้ให้ยากไร้อันเนี้ยถ้า3เหตุเนี่ยเข้าเหตุใดเหตุหนึ่งเนี่ยผู้ให้นี่สามารถที่จะฟ้องเรียกคืนได้นะครับไม่ใช่ว่าท่านได้ทรัพย์สินไปแล้วท่านได้ทรัพย์สินไปแล้วท่านรับการให้ไปแล้วท่านจะทำอย่างไรก็ได้ท่านไม่สนใจอันนี้ก็คือในส่วนของผู้ให้ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเอาคืนนะหลายๆคดีผมเห็นนะครับ พ่อแม่ฟ้องเอาที่ดินจากลูกคืน ในส่วนนี้ผมก็เห็นมาแล้วเพราะว่าก็อยากฝากไว้ว่าในส่วนของผู้รับการให้ถ้าเป็นไปได้ก็ดูแลผู้ให้ ตามฐานานุรูปก็คือตาม ความเป็นอยู่ที่สามารถที่จะให้ได้แต่ผู้ให้ ก็ไม่ใช่ว่าจะเรียกร้องให้มากจนผู้ได้รับการให้นี่เดือดร้อนนะครับ